สวัสดีครับ วันนี้เซลกล้วยมาแนะนำรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้านะครับผม Rapid SR09 คันนี้เป็นสไตล์สปอร์ตนะครับผม ใช้งานง่าย ควบคุมด้วยพลังงานไฟฟ้าสามารถชาร์จไฟบ้านได้ มอเตอร์ 4,000 วัตต์ ล้อ 14 นิ้ว เกาะถนนดีมากครับผม ทรงตัวดีมาก ขับขี่ง่ายคล่องตัวทุกพื้นผิวถนน รับประกันคุณภาพสูงสุด 8 ปี มอเตอร์รับประกัน 5 ปี แบตเตอรี่รับประกัน 3 ปีนะครับผม สามารถเข้ามาดูหรือทดลองขับได้ที่ซอยเพชรเกษมนะครับ 91 เข้ามาได้จากถนนเพชรเกษม และถนนพุทธสาครนะครับผม เข้ามาง่ายมากเลยเพชรเกษมก็จะเข้ามาประมาณ 3 กิโลเมตร ร้านจะอยู่ฝั่งขวามือนะครับผม เป็นร้านสีเทากระจกสีเทายาวๆเลยนะครับผม ถ้าเข้าจากถนนพุทธสาคร ร้านจะอยู่ซ้ายมือนะครับผม <coughs> เข้ามาจะมีที่จอดรถสะดวกสบายมากครับผม หรือติดต่อสอบถามได้ที่เซลล์กล้วย 0806464740 ขอบคุณมากครับ